ความอยากของความอยากเนี่ยเมื่อมันมีอำนาจ ครอบงำ ใครเข้าไปเนี่ยนั่นเลย มันจะสร้างเหตุใหม่ขึ้นมา เพราะความอยากนั้นมันสร้างเหตุได้ได้หลายๆอย่าง เหตุเหตุของเหตุ นั้นคือความอยากแต่อยากนั้นมัน มันก่อให้เกิดเรื่องหลายเรื่องได้ มันจึงหาความ เที่ยงแท้แน่นอนในในทุกอย่างที่รู้เห็นนะไม่ได้ มันมีหน้าที่ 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 ปรากฏให้รับรู้ เท่านั้นแหละ ทุกอย่างนะ มีมีมันมีหน้าที่ปรากฏให้รับรู้แต่ว่าการ มีชีวิตอยู่การจะอยู่ได้เนี่ยคือมันก็ต้อง อาศัยอาศัยเหตุเหล่านี้แหละ เป็นอยู่ ก็คือสิ่งปรากฏให้เรารู้มันก็มีรูปนามนะมันชื่อว่ารูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ยรูปมันก็มันก็คือรูป นามมันก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถือ เวทนาสัญญาผัสสะมนสิการอะไรพวกนี้ แต่ละอย่างนั้นมันก็มันก็เป็นความรู้สึกนะ มันก็มีแต่ รู้สึกถึง หรือว่าการรับรู้เท่านั้นแหละ อันนั้นอันไหนที่ ควรทำ อันไหนที่ควรทำควรเกี่ยวข้องเราก็ต้องเกี่ยวข้องให้เป็น อันไหนควรงดเว้นเราก็ต้องงดเว้นให้เป็น จะงดเว้นให้เป็นเนี่ยมันก็ต้องมีจิตใจที่มันเข้าใจธรรมะ คือเข้าใจความเป็นไตรลักษณ์จน จนจิตใจมันเป็นธรรมชาติแล้วก็ใช้ ใช้ไป ใช้ชีวิตไปตามเหตุนั้นได้ เหตุแห่งผัสสะเราจะปฏิบัติกับมันยังไงอย่างนี้ ถ้าหากว่าไม่รู้นะมันก็จะปล่อยอารมณ์พวกนี้ออกมาจะปล่อยราคะโทสะโมหะออกมาทั้งหมด ถ้ามันไม่รู้นะ ถ้ามันไม่รู้จักไตรลักษณ์นะ รับรู้ทางอายตนะคือทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะปล่อยพวกนี้เลย จะปรุงแต่ง โลภโกรธหลงขึ้นมาคือจะมีความพอใจไม่ไม่ไม่พอใจ แล้วก็เฉย เฉยด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจ จะปล่อยพลังงานพวกนี้ออกมา แต่ถ้ารู้เข้าใจแล้วมัน คือมันจะง่ายมันจะใช้เป็นมันจะปฏิบัติเป็น จะทำตามเหตุคือมันจะทำให้ มันจะทำความถูกต้องเกิดขึ้น คือมันจะทำ มันจะทำให้มันเกิดความถูกต้องเกิดขึ้น แต่ว่าไม่ไม่ได้ทำไปตามอำนาจของ ของเหตุนั้น ไม่ทำตามตามอำนาจของกิเลสเนี่ย มันถึงต้องอาศัยเพียรรู้นี่ไง เพียรรู้มันก็คือก็เพียรมีสติรู้ชัดสัมปชัญญะนั่นแหละ เพียรรู้ชัดให้มันชัดๆนั่นแหละ คือคนที่คิดว่าตัวเองพ้นมันก็จะรู้เองแหละ ว่าพ้นหรือไม่พ้นมันจะรู้ได้เองไม่ต้องถึงจะบอกเขามันก็ยังเขายังเชื่อของเขาอยู่ อืม เขายังเชื่อของเขาอยู่ว่าว่าเขาพ้นบอกไปก็นั่นก็คือแค่นั้น จนกว่าเขาจะ เขาจะเข้าใจของเขาเองนี่แหละว่าเฮ้ยกูยังไม่พ้นนี่หว่า <laughs> กูยังไม่พ้น นี่ เขาเห็นแต่เกิดดับเขาเห็นแต่ตัวหนังสือที่เขียนว่าเกิดว่าดับ เพราะว่าเขาคิดว่าเราด้อยกว่าเขาไง นั่นคือก็มานะอย่างหนึ่ง ว่าเขาคิดว่าเขาเอ่อเก่งกว่าใครแล้ว แม้แต่ครูบาอาจารย์เขาก็ยัง คือเขาก็ยัง กดครูบาอาจารย์นะคิดดู ข้ามหัวครูบาอาจารย์ ว่าที่ที่ พูดถึงที่ ว่าจิตเป็นอมตะอะไรพวกเนี้ย แต่เขาว่าจิตมันเกิดดับมันเขาเห็นแต่เกิดดับมีแต่เกิดดับมีแต่เกิดดับเนี้ย มันเห็นไหมมันขัดกัน อ๋อก็คือความยึดเนี่ยอุปทานตัวเนี้ยอุปทานอุปทานมากเนี่ยมันบดบังทีนี้ เขาไม่ได้ดูไงเขาไม่ได้ดูข้างในเขาไงเข้าใจไหม เขาดูแต่ข้างนอกข้างนอกเอ้ยตำราเขาเขียนอ่านว่ายังไงเขาก็ไปดูไปจำเอานั่นนะแล้วก็ฟัง อ้าววันนั้นคนนี้เขาว่ามันเกิดดับเขาก็ ยึดเอาตัวนั้นน่ะ เขาไม่มาดูข้างในอ่ะ คือไม่ดูไม่ไม่มาดูข้างในไม่มีฉันทะไม่มีฉันทะธรรม ไม่ได้เอาไม่ได้มีการไม่ไม่ได้พอใจใน ในการ ที่จะมาดูกายดูใจตนเองไง มันก็จะไปเห็นได้ไงล่ะ มันก็จะมีแต่สัญญาแต่วิ่งผ่านอยู่ แต่ถ้าไอ้จากที่ กูคิดว่า กูพ้นแล้วมันไม่พ้นนี่หว่า มันทุกข์มันยังบีบคั้นอยู่ <laughs> มันเห็นข้างในเพราะว่าดูข้างในแต่เนี่ยเขาไม่ได้ดูข้างในเขาก็จำว่าเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่นั่นน่ะ อ่าก็เชิญเกิดดับไป อย่างถ้านานเท่าไหร่ จนกว่าเนี่ยเขาจะนี่แหละมาดู กายใจตนเองนั่นแหละ ถึงเขาเขาถึงจะเข้าใจได้ มันถึงจะผ่านนะไม่งั้นก็ไม่ผ่าน มันก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ย ก็ทุกวันเนี่ยนะโดยธรรมชาติสังสารวัฏมันคือการเกิดดับนะ เออแต่ถ้าพ้นแล้วมันจะไปเกิดดับทำไม ใช่ไหมเออ ถ้ามันยังเกิดดับอยู่ก็ไม่พ้นนะสิ แล้วไปปามาสครูบาอาจารย์ไปขี่หัวครูบาอาจารย์ไปขี่คอครูบาอาจารย์ ว่าครูบาอาจารย์สอนผิด โอ้ย ไปปามาสปามาสเนี่ยมันเลยขวางมรรคผลเลย โอ้ก็คือโวหารเนี่ยมันดีคือจำตำรามาพูดที่เรียกว่าคำของพระเจ้าเรียกว่าตถาคตเนี่ยเขาว่ามันมันใช่ไงเขาเขาไปยึดตามนั้นเขาเขาไปยึดตามนั้นยึดตำรา ยึดภาษา ก็มันไม่ใช่ธรรมไงตำราภาษามันไม่ใช่ธรรมไงแต่มันเป็นคำกล่าว เพื่อที่จะให้ผู้นั้นอ่ะให้ผู้ไปซ่องเสพหรือว่าให้ผู้ไปอ่านไปได้ยินได้ฟัง มาดูข้างในตนเองย้อนมามาดูตนเองเขาเรียกว่าโอปนยิโก น้อมเข้ามา เมื่อได้ยินได้ฟังอ่ะ เมื่อได้เห็นนะคือเมื่อได้เห็นได้ยินได้ฟังควรน้อมเข้ามา น้อมเข้ามาใส่ตัว เมื่อน้อมเข้ามาใส่ตัวได้มันก็จะเนี่ย คือปัจจตังไง มันก็จะรู้เห็นแบบที่ตนเองรู้เห็นนะคือรู้รู้เฉพาะตนเอง นะปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ก็มันก็ผลมัน ผลจากการ เอ่อ รู้เองเห็นเองอ่ะคือรู้ได้เองเนี่ยก็เพราะว่า มันเกิดจากการดูกายดูใจตนเองนะเขาเรียกว่าน้อมเข้ามาไง อ้าวเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยรับได้ฟังคำสอนคำกล่าวหรือว่าอ่านมาเนี่ย จะไปทำตัวไหน จะไปดูจะไปดูแต่คนอื่นนะเขาทำอะไรยังไงเอาคนนี้ผิดคนนั้นถูกจะไปอย่างนั้นเหรอมันต้องน้อมเข้ามาตนนี้หาตนเองนี่นี่คือดีชั่วอยู่ที่นี่ มันเกิดที่ว่ามันเกิดมัน มันดับมันเปลี่ยนไปเป็นอื่นไม่คงที่ไม่เสถียรนะไม่แน่นอนมันอยู่ที่นี่ ข้างในนี้เท่านั้น ถ้าเห็นอมตะก็มันก็อยู่ข้างในไม่งั้นมันจะมีสองฝั่งนี่มันขัดแย้งกันไง เกิดดับมันก็มีมันก็ฝั่งหนึ่งแหละฝั่งสังขารแต่ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยมันก็ฝั่ง วิสังขารไง แต่เขายังอยู่เนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ย ตายแล้วอืมครูบาอาจารย์ท่านที่ท่านเดินถึงไปถึงแล้วเนี่ย ท่านไม่เกิดไม่ดับแล้วเนี่ย แล้วยังไงแล้วเขาก็ยังบอกว่ามันเกิดดับมันแย้งกันไหมก็แย้งนะ เออแล้วจะถึงไหนอ่ะก็ถึงเกิดดับของเขานั่นแหละก็ถึงสัญญาแต่นั้นน่ะ เอออุปทานไงอุปทานหนักอุปทานมากก็อย่างนั้นแหละก็ยึดอยู่อย่างนั้นนะ ยึดบุคคล บุคคลว่าอย่างนี้เขาก็คอยตามว่าอย่างนั้น โอ้ยเมื่อก่อนเราก็ เคยเชื่อตามพวกนี้แหละตามคำพูดต่างๆไม่กล้าที่จะ คิด คิดแหวกไง แต่มันไม่ใช่ เห็นว่าเอ้ยมันอึดอัดมันไม่ใช่ตนเองนี่ มันมันกำลังเชื่อตามแบบ หัวปักหัวปั๊มเชื่อแบบไม่เกิดปัญญาเชื่อเชื่อแบบ ยึดมั่นถือมั่นน่ะ พอนี่แหละพอไป ได้ได้อ่านกาลามสูตรแล้วเข้าใจนี่แหละมันถึงคลายไงไม่ไม่ต้องเชื่ออะไรละ เออไม่ได้เชื่ออะไรมีแต่ว่าต้องรู้เองเห็นเองไง พอมันรู้เห็นเองเห็นเองเงี้ยก็เออมันก็ถึงเข้าใจ เนี่ยถ้าถ้าหากว่าใครมีปัญญาดีนะ ใครมีปัญญาดีก็ก็แค่ว่าการที่ว่าเรารู้ลมหายใจได้อยู่อยู่ แล้วอยู่ความ อยู่กับรู้นี่แหละนะอยู่กับรู้รู้ลมหายใจนะ อยู่กับอาการเนี่ย หายใจที่มันหายใจเข้าออกนะโดยที่ไม่ต้องไปนับเข้าออกแต่ว่าให้รู้เงียบ มัน เมื่อมัน ตอนถ้าหากว่ามันรู้เงียบๆได้มันไม่มีความคิดนะไม่มีนะไม่มีทุกอย่างเลยนะไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครสักอย่างนะ เออมันไม่มีสักอย่างเลยนะแต่ว่ามันมีชีวิต คือที่ยังไม่ตายนี่แหละ เฮ้ยเห็นไหม มันจะไม่เกี่ยวกับคำสอนใดๆทั้งสิ้นนะอืมมันไม่เกี่ยวกับคำสอนใดๆทั้งสิ้นมันผิดถูกไม่มีไม่มีปรุงแต่งว่าเป็นอะไร เออเนี่ย ก็ไอ้เพียงชั่วแวบเดียวนี่แหละ ปัญญามันสามารถเข้าใจได้ในก็คือชั่วแวบเดียวนี่แหละ ปัญญาผู้คนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไปรู้แบบ เป็นเรื่องเป็นราวแบบมากๆอะไรนะคือไม่ใช่แต่มันช่วงขณะจิตหนึ่งจิตเดียวนี่แหละมันสามารถบรรลุธรรมได้แวบเดียวนั่นแหละมันเข้าใจไอ้ปัญญาเนี่ยก็อัศจรรย์เหลือเกินความเข้าใจแจ่มแจ้งเนี่ยมันอัศจรรย์เหลือเกินมันรู้มันรู้เลยนะ เวลามันรู้มันรู้เลยเวลาไม่รู้มันก็ เวลามันไม่เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจเลย ต้องพูดอย่างนี้เวลามันเข้าใจมันเข้าใจเวลามันไม่เข้าใจมันคือไม่เข้าใจ พยายามที่อยากเข้าใจมันก็ไม่เข้าใจแต่ไม่พยายามที่อยากเข้าใจมันเข้าใจก็คือเข้าใจไปเลย ก็คือมันจึงไม่เกี่ยวกับคำพูดใดๆไง <laughs> เห็นไหมล่ะ นี่แหละธรรมะทุกวันนี้มันจึงบ้าน้ำลายกันคือมากันเยอะแยะโจงขึ้นถ่ายทอดสด ไลฟ์สดนู่นนี่นั่น คือโอ้ยครูบาอาจารย์เยอะเยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกินก็เยอะมันก็มาจากไหนก็มาจากปรุงแต่งเท่านั้น ปรุงแต่ง แต่มันก็ต้องใช้นะปรุงแต่งใช้ให้เป็นมันก็ดีมีประโยชน์ไปสู่มรรคผลนั่นแหละพูด มันก็คือการ ใช้สังขาร ใช้สังขารบอกเรื่องวิสังขาร นะไม่ใช่ว่ามันไม่ใช้นะไม่ใช่ว่าสังขารมันเป็นเรื่องเลวทราม มันเป็นเรื่องน่ากลัวไม่ใช่นะ สังขารมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นปกติมันไม่มีทุกอย่างไม่เคยมีพิษมีภัยเอาละสิใช่ไหมทุกอย่างไม่เคยมีพิษมีภัย อ่า แล้วอะไรคือมีพิษมีภัย เออ ก็นี่แหละการเวียนเกิดนี่แหละมันคือมีมันทำให้มีพิษมีภัยแต่การจะเวียนเกิดได้มันก็มาจากอะไรล่ะ ก็มาจากนี่แหละไอ้ราคะโทคือพอใจยินดีนี่แหละ เออพอใจยินดีในสิ่งไหนสิ่งไหนนี่แหละ มันก็เลย เป็นเหตุให้ต้องเกิด ทั้งหมดทั้งหมดแต่ไม่มี ความรู้สึกว่าพอใจว่าไม่พอใจอะไรเนี่ย นั่นแหละ <coughs> มันถึงจะหมดได้ มันก็จะอยู่อยู่กับความมีความเป็นโดยที่ว่า ไม่มีปัญหากับความมีความเป็นใดๆทั้งสิ้น ก็คือ อยู่กับอาหารกินอาหารไม่มีไม่มีปัญหากับอาหาร อยู่กับ อากาศหนาวเย็นความเย็นอะไรพวกนี้ไม่มีกับอากาศไม่มีไม่มีปัญหากับมัน หนาวร้อนเย็นอ่อนแข็งไม่ไม่มีปัญหากับมันความหิวก็ไม่มีปัญหากับมัน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พวกนี้ก็ไม่มีปัญหากับมัน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่มีปัญหากับมัน อืม ทุกอย่างมันมีมันมีเป็นปกติของประจำโลกอ่ะ